ขอบคุณท่านประธานค่ะ ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทยค่ะ ขอขอบพระคุณท่านประธานมากนะคะ ที่ได้ให้โอกาสในการอภิปรายในเรื่องของรับทราบรายงานของคณะกรรมาธิการในชุดนี้ด้วย ต้องเรียนว่า หนาทีเดียวเลยนะคะ ได้ทราบว่าคณะกรรมาธิการทำงานกันอย่างหนักพอสมควรกว่าที่จะสรุปเป็นรายงานฉบับนี้ขึ้นได้ แล้วก็เมื่อเราได้สำรวจดูก็ได้เห็นถึง การค้นคว้าตั้งแต่สาเหตุของปัญหา ความจริง PM 2.5 ก็เริ่มมาตั้งแต่เมื่อ ปลายปีที่แล้วที่เป็นปัญหาอย่างหนักนะคะ ก็ถือว่าเกือบปีหนึ่งที่เราได้รวบรวมปัญหามาร่วมกัน ต้องเรียนว่าในพื้นที่ที่ฉันเองได้ประสบปัญหามาก็ หนักหน่วงทีเดียวนะคะ มีการที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหาอย่างมากทั้งเรื่องของสุขภาพ แล้วก็การช่วยเหลือจากภาครัฐที่ไม่เพียงพอนะคะ ในการประกาศแจ้งเตือนต่างๆนั้นก็เป็นไปด้วยความไม่ทั่วถึง รวมถึงไม่ได้ให้ข้อมูลที่แท้จริงกับประชาชน เพื่อที่จะได้ป้องกันไม่ให้ฝุ่น PM ที่เป็นอันตรายนี้เข้าสู่ร่างกายฉันเองมีหลายภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนักเรียนหรือแม้แต่พระก็ได้รับ ผลกระทบนี้นะคะ แล้วที่ดิฉันสงสัยแล้วก็อยากที่จะเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของรายงานนะคะ ที่เราจะได้นำส่งสู่รัฐบาลเพื่อที่จะนำข้อแนะนำของเรานั้นมาดำเนินการแก้ไขในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะ ดิฉันต้องเรียนว่าจากรายงานเนี่ยค่ะมีการสรุปมาคร่าวๆนะคะว่าในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้น เราต้องหามาตรการที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเช่นการตั้งระบบบำบัดไอเสียก่อนที่จะปล่อยสู่บรรยากาศ นั่นก็คือการมุ่งประเด็นไปเรื่องของควันดำของรถยนต์ดีเซลนะคะแล้วก็การตรวจจับที่ไม่มีประสิทธิภาพของการขนส่งทางบก มันเป็นปัญหาจริงๆนะคะดิฉันจึงอยากที่จะใช้เวลาอันสั้นนี้แนะนำไปถึงรัฐบาลว่าเราควรที่จะสนับสนุนนะคะให้ใช้รถในเรื่องของพลังงาน ไฟฟ้านะคะแล้วก็การใช้รถ EV อย่างมีประสิทธิภาพ รัฐบาลต้องจริงจังแล้วก็นำมา เสนอเป็นวาระแห่งชาตินะคะเพราะว่าปัญหาที่ดิฉันได้พบตอนนี้คือรัฐบาลขาดความจริงใจนะคะในการที่จะสนับสนุนให้ใช้พลังงานไฟฟ้าเหล่านี้ มีระบบขนส่งมวลชนภาคเอกชนของไทยเองที่สามารถประดิษฐ์รถนะคะที่ใช้ภายในประเทศสามารถซื้อภายในประเทศได้แล้ว แต่รัฐบาลกลับยังไม่สนใจ เพราะว่ามีตัวเลือกอื่นที่ราคาแพงกว่าที่รัฐบาลอยากที่จะให้เกิดขึ้นมากกว่ารถราคาถูกที่สามารถผลิตเองได้จากประเทศไทย ตรงนี้ก็เป็นข้อกังวลว่าจะเป็นปัญหาและอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้การสนับสนุนในเรื่องของรถยนต์ส่วนบุคคลก็ตาม หรือแม้แต่รถขนส่งสาธารณะที่จะใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างดีเท่าที่ควรนะคะ รวมถึง พื้นที่ต่างๆที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถใช้ระบบขนส่งมวลชนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยในพื้นที่ที่เป็นที่รองรับการจอดรถไม่เพียงพอนะคะประชาชนจึงจำเป็นที่จะต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางนี่เป็นปัญหาง่ายๆที่รัฐบาลสามารถที่จะจัดการแก้ปัญหาได้เลยแต่ก็ไม่ทำให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ดียิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะที่ในรายงานนั้นมีการรวบรวมจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมมาด้วยนะคะแต่ว่าจะพูดถึงต่างจังหวัดซะมากซึ่งในกรุงเทพมหานครความจริงแล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ยังมีปัญหาเรื่องของการปล่อยมลพิษอยู่แต่ว่าคณะกรรมการอาจจะมีเวลาที่จำกัดนะคะจึงไม่ได้ที่จะ มุ่งประเด็นในที่เรื่องนั้นด้วยแต่ถ้าหากว่าเราเป็นการทำงานที่มีองค์คาพยพร่วมกันทุกภาคส่วนได้รวบรวมปัญหาอย่างครบถ้วนแล้วก็รัฐบาลได้รับไปปฏิบัติอย่างจริงใจแล้วก็แก้ปัญหาในจุดที่สามารถที่จะดำเนินการได้เลยดิฉันเองก็มั่นใจว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในบ้านของเราก็จะมีปริมาณที่ลดน้อยลงโดยการดูในส่วนของตนเองที่จะปฏิบัติยังไงได้บ้างที่จะลด ฝุ่นเหล่านี้หรือลดมลพิษทางอากาศเหล่านี้นะคะเช่นประชาชนเองก็อาจจะต้องเสียสละโดยการที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคลให้น้อยลงนะคะเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มลพิษต่างๆเหล่านี้หมดไปด้วยแล้วก็พยายามที่จะกระตุ้นรัฐบาลให้ได้สนใจในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพมีความปลอดภัยแล้วก็ทุกคนไว้วางใจว่าจะสามารถได้รับอากาศที่บริสุทธิ์อย่างจริงใจด้วยนะคะขอบคุณท่านประธานณโอกาสนี้ค่ะขอบคุณค่ะ